สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลุงไพลินมโนศรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนบ้านกล้วย วันนี้ดิฉันจะมาทำฮอร์โมนน้ำมะพร้าว ประโยชน์ของฮอร์โมนน้ำมะพร้าว คือทำให้เห็ดฟางเจริญเติบโตได้ดีและดกขึ้น อุปกรณ์การทำก็คือ 1. น้ำมะพร้าว 2. EM ปริมาณครึ่งแก้วค่ะ 3. กากน้ำตาล คือปริมาณครึ่งแก้วเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ ใส่น้ำ EM ครึ่งแก้วลงไปค่ะ ต่อไปน้ำกากน้ำตาลค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ ต้องเขย่าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ